เปิดทางให้กับแหล่งกู้เงินที่ไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คบูโร ถามว่าสมัยนี้ยังไม่เช็คบูโรกันด้วยหรือไม่ ก็ยังมีอยู่แน่นอน รวบรวมมาคร่าวๆในวันนี้ แต่นั่นเมื่อไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คบูโรก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะกู้ผ่านกันได้ทุกคน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ เริ่มกันที่ตัวนี้ศักดิ์สยาม มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ บอกเลยว่ามันกู้ง่ายมากๆ หากว่าคุณเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ย แล้วคุณเองเนี่ยมีรถที่ปลอดภาระ รับรองว่าการอนุมัติเนี่ยคุณจะได้เงินในหนึ่งชั่วโมง ดอกเบี้ยก็ถูกกฎหมาย แถมคุณก็รับเงินสดเอาไปใช้ได้เลย ถัดมาก็น่าสนใจที่ตัวนี้ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ เขาเพิ่งจะคลอดสินเชื่อตัวใหม่ออกมา โดยแค่เพียงใช้บิลค่าไฟที่มียอดชำระตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปต่อเดือนเนี่ย เอาไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ตัวนี้ไม่เช็คบูโรอย่างแน่นอน แต่ค่อนข้างจำกัดในเรื่องของพื้นที่ เขาให้บริการเฉพาะ หก จังหวัดนำร่อง แล้วก็จำกัดในเรื่องของวงเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อคน หากว่าคุณสะดวกเดินทางที่จะไปขอกู้ หรือคิดว่าเดินทางไปได้ง่ายๆนี่ก็สามารถจะกู้และรับเงินได้ง่ายเหมือนกัน ต่อมามาที่เฮงเลสซิ่ง แม้ว่าเฮงเลสซิ่งเนี่ยเขาก็จะมีสินเชื่อหลากหลาย ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับรถ แต่ในที่นี้จะพูดถึงสินเชื่อส่วนบุคคล ที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่มีเงินเดือน แปดพัน บาท มีประวัติการชำระเนี่ยที่ค่อนข้างดี ลูกค้าเก่าของเฮงเนี่ยยิ่งจะกู้ได้ง่าย ส่วนลูกค้าใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องดูในเรื่องของประวัติกันนิดนึง ตัวนี้ก็ไม่อาจจะมองข้ามไปได้เลยอย่างเมืองไทยแคปิตอล เขามีสินเชื่อให้เลือกแบบล้านล้านตา แต่ก็มีสินเชื่อที่เขาช่วยโควิดเนี่ย ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่เขาไม่เช็คบูโร สินเชื่อนอกนั้นนี่ก็อาจจะตรวจบ้างตามกระบวนการ สินเชื่อช่วยโควิดนี่ก็ใช้บิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคล้ายๆกับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ แต่ว่าเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยเขามีสาขามากกว่า คุณก็มีโอกาสเข้าไปใช้บริการแล้วมีโอกาสกู้ได้มากกว่านั่นเอง และอีกตัวนึงนะ หลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามไปก็คือสมหวังเงินสั่งได้ แม้ว่าที่นี่เขายังไม่มีสินเชื่อส่วนบุคคลออกมาให้เป็นทางเลือกใหม่กันบ้างเนี่ย สมหวังเองเขาก็เน้นในเรื่องของการมีหลักทรัพย์ แต่ที่นี่สมหวังเขาจะให้วงเงินที่สูงกว่าแหล่งอื่นๆในประเภทเดียวกัน เขาจะประเมินวงเงินเนี่ย จากหลักทรัพย์ที่คุณมี จะให้คุณเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ เก้าสิบ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลักทรัพย์แล้วก็โปรไฟล์ของแต่ละคนด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ